สวัสดีค่ะ พบกันเวลาเดิม ห้าโมงเย็นของทุกๆวันกับช่องเปิดกุพระขายถูก นี่ก็จะเป็น อี พี ที่ สองร้อยเก้าสิบเอ็ด แล้วนะคะ ก่อนอื่นก็จะต้องขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามารับชมแล้วก็มาอุดหนุนพระจากทางช่อง ถ้าท่านใดชมคลิปแล้วสนใจพระองค์ไหนก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ค่ะอย่าลืมนะคะ สนใจองค์ไหนชอบองค์ไหนรีบโทรรีบทักนะคะ วันนี้ก็มีพระบ้านๆมากมายเลยนะคะ มาฝากกับทุกๆท่าน แต่จะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูไปชมกันเลยค่ะ องค์แรกในวันนี้ก็จะเป็นเหรียญวิเศษ เรืองปัญญาวัดดอนยานนาวากรุงเทพ ปี สองพันห้าร้อยสิบหก กระไหลทอง ปลุกเสกดีมาก สภาพสวย สภาพสวยนะคะ สวยเดิมน่าเก็บน่าบูชาค่ะ สำหรับเหรียญวิเศษเรืองปัญญาวัดดอนยานนาวานะคะ กระไหลทองสวยๆเดิมๆ เหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ ค่ะ นะเก็บหน้าสะสมนะคะ กับราคาเบาๆ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญในหลวงรเก้าครบสามรอบ ปี สองพันห้าร้อยหก เนื้ออัลปาก้า สภาพสวย น่าบูชามากเลยนะคะ ครบสามรอบนะคะ สำหรับในหลวงรเก้าสวยมากค่ะ วันนี้ก็จัดมาถึงสองเหรียญนะคะ สวยเดิมทั้งคู่ สวยทั้งสองเหรียญค่ะ สำหรับเหรียญในหลวงรเก้าครบสามรอบนะคะ สวยๆเดิมๆ ก็จะอยู่ที่เหรียญละ สี่ร้อย ค่ะ ถ้าท่านใดรับสองเหรียญก็จะอยู่ที่ แปดร้อย นะคะ สวยนะคะ สวยทั้งคู่จะรับหนึ่งหรือสองก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพญาเต่าเรือนรุ่นเพื่อนมาตุภูมิ หลวงปู่หลิววัดหนองอ้อ จังหวัดราชบุรี ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด เนื้อทองแดง ผิวไฟ สภาพสวย สภาพสวยนะคะ สวยแบบนี้ก็น่าเก็บน่าสะสมค่ะ สำหรับเหรียญพญาเต่าเรือนนะคะ สวยๆเดิมๆ เหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ ค่ะ นะเก็บหน้าบูชานะคะ สวยเดิม เดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็น พระพรหมสีหน้าเนื้อผงรุ่นพรหมเศรษฐีวัดนนทีปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สภาพสวยต่อโค้ดสภาพสวยนะคะถึงจะเป็นพระเนื้อผงแต่พระสวยพระเดิมค่ะ สำหรับพรหมสีหน้าเนื้อผงวัดนนทีนะคะสวยๆเดิมๆต่อโค้ดองค์นี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยค่ะนะเก็บหน้าสะสมนะคะกับราคาเบาๆสองร้อยเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็น พระขุนแผนชมตลาดเนื้อว่านสบู่เลือดหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามจังหวัดชัยนาทปี สองพันห้าร้อยสิบสามเลี่ยมพลาสติกเก่าสภาพสวยน่าเก็บน่าบูชามากค่ะ เลี่ยมพลาสติกเก่ามากเลยนะคะ สภาพพระสวยนะคะ สำหรับพระขุนแผนนะคะชมตลาดเนื้อว่านสบู่เลือดหลวงพ่อกวยนะคะเลี่ยมพลาสติกเก่าๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่ห้าร้อยค่ะนะเก็บหน้าบูชานะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระกิ่งเล็กหลวงพ่อโสธรแบบมีหูในตัวปี สองพันห้าร้อยสิบสอง วัดโสธรจังหวัดฉะเชิงเทราบรรจุกิ่งเนื้ออัลปาก้าสภาพสวยบรรจุกิ่งนะคะองค์นี้กิ่งดังค่ะ นะเก็บหน้าสะสมนะคะสวยเดิมค่ะ สำหรับพระกิ่งเล็กหลวงพ่อโสธรแบบมีหูในตัวนะคะสภาพสวยองค์นี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยค่ะราคาเบามากเลยนะคะนะเก็บหน้าบูชาเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระกิ่งเล็กพระพุทธชินราชปี สองพันห้าร้อย วัดพระศรีรัตนมหาธาตุจังหวัดพิษณุโลกเนื้อทองเหลืองบรรจุกิ่งสภาพสวยสภาพสวยนะคะองค์นี้สภาพเดิมๆน่าเก็บน่าสะสมค่ะ สำหรับพระกิ่งเล็กพระพุทธชินราชนะคะสภาพสวยองค์นี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยค่ะนะเก็บหน้าบูชานะคะสวยเดิมเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระศิวลีเนื้อดินสีดำหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามจังหวัดชัยนาทสภาพสวยสภาพสวยนะคะสวยเดิมค่ะน่าเก็บน่าบูชาน่าสะสมนะคะ ขึ้นชื่อว่าหลวงพ่อกวยนะคะวัตถุมงคลของท่านน่าเก็บน่าใช้ทุกรุ่นค่ะ สำหรับพระศิวลีเนื้อดินสีดำหลวงพ่อกวยนะคะสวยๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยห้าสิบค่ะนะเก็บหน้าบูชานะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อวัดไร่ขิงจังหวัดนครปฐมปี สองพันห้าร้อยสิบหก พิมพ์เล็กเนื้อทองแดงสภาพสวยสภาพสวยนะคะน่าเก็บน่าสะสมค่ะ เหรียญนี้จะเป็นเหรียญเล็กนะคะ สำหรับเหรียญหลวงพ่อวัดไร่ขิงจังหวัดนครปฐมนะคะเหรียญเล็กเหรียญนี้ก็จะอยู่ที่ สองร้อยค่ะนะเก็บหน้าสะสมนะคะสวยเดิมเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อผงผสมสีผึ้งหลังยันอุหลวงพ่อทาบวัดกระบกขึ้นพึ่งจังหวัดระยองปี สองพันห้าร้อยห้า หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ปลุกเสก สภาพสวยนะคะ สวยแบบนี้ก็น่าเก็บน่าสะสมค่ะด้านหลังก็จะเป็นยันอุนะคะ สภาพสมบูรณ์ค่ะสวยเดิมค่ะ ค่ะสำหรับหลวงปู่ทวดเนื้อผงผสมสีผึ้งนะคะสวยๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่ สี่ร้อยค่ะนะเก็บหน้าสะสมนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระอู่ทองออกศึกปี สองพันห้าร้อยสิบ เนื้อดินวัดพระศรีรัตนมหาธาตุจังหวัดสุพรรณบุรีสภาพสวยสภาพสวยนะคะสวยเดิมแบบนี้ก็น่าเก็บน่าบูชาค่ะ เก่าด้วยนะคะ สำหรับพระอู่ทองออกศึกนะคะปี สองพันห้าร้อยสิบ เนื้อดินวัดพระศรีรัตนมหาธาตุนะคะสวยๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยค่ะนะเก็บหน้าสะสมนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระยอดขุนพลรุ่นแรกหลวงพ่อตัดวัดชายนาจังหวัดเพชรบุรีปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เนื้อกำไรขอมตอกโค้ดหมายเลข เก้าหนึ่งสาม สภาพสวยเดิม สวยเดิมก็น่าเก็บน่าบูชาค่ะ ด้านหลังจะเป็นยันอักขระนะคะ สวยนะคะสวยเดิมค่ะ ค่ะสำหรับพระยอดขุนพลนะคะหลวงพ่อตัดสวยๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่ หนึ่งพัน ค่ะนะเก็บหน้าบูชานะคะไม่ค่อยเห็นไม่ค่อยเจอเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญกวางหมอบหลวงพ่อจรัญวัดอัมพวันจังหวัดสิงห์บุรีปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด เนื้อทองแดงต่อโค้ดสภาพสวยสวยเดิมนะคะสวยมากค่ะ สวยจริงนะคะสำหรับองค์นี้นะคะค่ะสำหรับเหรียญกวางหมอบหลวงพ่อจรัญเนื้อทองแดงนะคะสภาพสวยองค์นี้ก็จะอยู่ที่สี่ร้อยค่ะนะเก็บหน้าบูชานะคะสวยเดิมเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระสมเด็จเนื้อผงพิมพ์ใหญ่หลวงปู่นาควัดระฆังปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า เนื้อผงจัดสภาพสวยเนื้อจัดเนื้อแก่งนะคะสภาพสวยมากค่ะ นะเก็บนะสะสมนะคะสภาพสวยเดิมแบบนี้ สำหรับพระสมเด็จนะคะหลวงปู่นาค วัดระฆังสวยๆเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่ ห้าร้อยค่ะนะเก็บหน้าบูชานะคะสวยเดิมเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระผงปากน้ำรุ่นสี่ปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ วัดปากน้ำกรุงเทพสภาพสวยกล่องเดิมกล่องเดิมสภาพสวยเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะเป็นรุ่นสี่นะคะสภาพสวยกล่องเดิมก็น่าเก็บน่าสะสมน่าบูชาค่ะขึ้นชื่อว่าพระวัดปากน้ำนะคะน่าเก็บน่าใช้ทุกรุ่นค่ะ สำหรับพระผงปากน้ำรุ่นสี่นะคะ วัดปากน้ำกรุงเทพสวยๆเดิมๆพร้อมกล่องเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่หกร้อยค่ะนะเก็บหน้าบูชานะคะสวยเดิมเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระผงรูปเหมือนรุ่นพิเศษหลวงพ่อเกษมเขมโกสุสานไตรลักษณ์จังหวัดลำปางปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด สภาพสวยสภาพสวยนะคะกล่องเดิมเดี๋ยวเราไปชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะค่ะสวยมากเลยนะคะพระเดิมๆค่ะ ถึงจะเป็นเนื้อผงนะคะแต่พระสวยพระเดิมค่ะ สำหรับพระผงรูปเหมือนรุ่นพิเศษหลวงพ่อเกษมนะคะสวยๆเดิมๆพร้อมกล่องเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยค่ะราคาเบามากเลยนะคะน่าเก็บน่าบูชาเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยหลังหนุมานวัดโคสิตารามปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ออกวัดหนองแขมจังหวัดชัยนาทเนื้อฝาบาทกระไหลทองสภาพสวยสภาพสวยนะคะเดี๋ยวเรามาชมเหรียญด้านในชัดๆกันค่ะ เหรียญสวยเหรียญเดิมเลยนะคะกระไหลทองเต็มค่ะ สวยมากนะคะ อนาคตไกลนะคะกับเหรียญสวยๆเดิมๆแบบนี้ สำหรับเหรียญหลวงพ่อกวยหลังหนุมานนะคะออกวัดหนองแขมพร้อมกล่องเดิมๆองค์นี้ก็จะอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบค่ะนะเก็บหน้าบูชาหน้าสะสมนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระผงรูปเหมือนสมเด็จโตรุ่นอนุสรณ์หนึ่งร้อยยี่สิบสองปีวัดระฆังกรุงเทพปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด หลังปั๊มตากล่องเดิมพระสวยพระเดิมนะคะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ พระสวยมากเลยนะคะพระสวยพระเดิมค่ะ ด้านหลังก็จะเป็นรูประฆังนะคะ สำหรับพระผงรูปเหมือนสมเด็จโตรุ่นอนุสรณ์หนึ่งร้อยยี่สิบสองปีวัดระฆังนะคะสวยๆเดิมๆพร้อมกล่องเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยค่ะสวยเดิมนะเก็บหน้าบูชานะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นหลวงปู่ทวดรุ่นสร้างบารมีหลวงปู่เจือวัดกลางบางแก้วจังหวัดนครปฐมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง เนื้อทองผสมตอกโค้ดหมายเลขหนึ่งศูนย์แปดหนึ่งกล่องเดิมสภาพสวยเดิมนะคะเดี๋ยวเรามาชมเหรียญด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะเป็นรุ่นเตารีดนะคะสวยเดิมค่ะ ด้านหลังก็จะตอกโค้ดตอกหมายเลขนะคะ สวยๆเดิมๆพร้อมกล่องเดิมก็น่าเก็บน่าสะสมนะคะ ค่ะสำหรับหลวงปู่ทวดรุ่นสร้างบารมีนะคะหลวงปู่เจือวัดกลางบางแก้วจังหวัดนครปฐมสวยๆเดิมๆพร้อมกล่องเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่ห้าร้อยค่ะนะเก็บน่าสะสมน่าบูชานะคะสวยเดิมเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระสมเด็จพิมพ์เก้าชั้นวัดชโยจังหวัดอ่างทองปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด รุ่นประวัติศาสตร์ เนื้อผงหลังปั๊มตากล่องเดิมน่าเก็บน่าบูชานะคะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ เป็นรุ่นประวัติศาสตร์นะคะเป็นพิมพ์เก้าชั้นนะคะพระสวยพระเดิมค่ะด้านหลังก็จะปั๊มตานะคะ สวยสมบูรณ์นะคะสำหรับองค์นี้พร้อมกล่องเดิมๆค่ะค่ะสำหรับพระสมเด็จพิมพ์เก้าชั้นวัดชโยนะคะรุ่นประวัติศาสตร์นะคะสวยๆเดิมๆพร้อมกล่องเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่สองร้อยค่ะนะเก็บหน้าสะสมนะคะกับราคาเบาๆเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระพุทธนราวันตะบพิตรเนื้อผงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด เทิดเจ็ดสิบสองพรรษาในหลวงรเก้าผสมผงวิเศษปลุกเสกพิธีใหญ่กล่องเดิมน่าเก็บน่าบูชานะคะเดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในชัดๆกันค่ะ พระสวยมากเลยนะคะถึงจะเป็นเนื้อผงแต่พระสวยพระเดิมค่ะ เห็นไหมคะสวยค่ะสวยสมบูรณ์นะคะพร้อมกล่องเดิมๆก็น่าเก็บน่าบูชาค่ะค่ะสำหรับพระพุทธนาราวันตะบพิตรนะคะเนื้อผงสวยๆเดิมๆพร้อมกล่องเดิมองค์นี้ก็จะอยู่ที่สอง ร้อยห้าสิบค่ะน่าเก็บน่าบูชาน่าสะสมนะคะเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ องค์ต่อไปก็จะเป็นพระสมเด็จวัดชโยจังหวัดอ่างทองปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด เนื้อผงกล่องชุดห้าองค์ขนาดบูชาครบชุดสภาพสวยสภาพสวยนะคะ นี่ก็จะเป็นพระชุดนะคะเป็นพระสมเด็จองค์ใหญ่นะคะองค์ใหญ่ประมาณฝ่ามือนะคะแล้วก็จะมีองค์เล็กข้างๆ สี่องค์นะคะเดี๋ยวเรามาชมด้านในชัดๆกันค่ะ ค่ะก็จะเป็นพระสมเด็จองค์ใหญ่นะคะองค์ใหญ่ประมาณฝ่ามือเลยนะคะเป็นพระชุด ทั้งหมดก็จะมีด้วยกันทั้งหมดห้าองค์นะคะด้านซ้ายก็จะเป็นพระสมเด็จเห็นไหมคะ ด้านนี้ก็จะเป็นพระสมเด็จนะคะ นี่ก็จะเป็นพระสมเด็จพระพุทธจารย์โตนะคะ ด้านนี้ก็เช่นกันนะคะเป็นพระสมเด็จพระพุทธจารย์โตนะคะองค์ใหญ่นะคะเป็นปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด นะคะพระสมเด็จวัดชโยจังหวัดอ่างทองนะคะสภาพสวยครบชุดเลยนะคะสำหรับชุดนี้มีทั้งหมดด้วยกันห้าองค์นะคะค่ะสำหรับพระสมเด็จวัดชโยจังหวัดอ่างทองนะคะเนื้อผงกล่องชุดหนึ่งมีห้าองค์ชุดนี้ก็จะอยู่ที่ ห้าร้อยค่ะน่าเก็บน่าสะสมนะคะเก็บไว้ดูเก็บสะสมหรือว่าเก็บไว้เป็นของขวัญได้หมดเลยนะคะพระสวยพระเดิมเดี๋ยวเราไปชมองค์ต่อไปกันเลยค่ะ ค่ะแล้วเราก็มาถึงชิ้นสุดท้ายในวันนี้แล้วนะคะชิ้นสุดท้ายก็จะเป็นพระชุดนะคะเป็นพระหลวงปู่ทวดรุ่นประธานพรปลดหนี้วัดทับไทรจังหวัดจันทบุรีครบชุดสิบหกองค์กล่องเดิมนะคะ ครบชุดนะคะทั้งหมดก็จะมีสิบหกองค์ค่ะ เห็นไหมคะ กล่องเดิมๆเลยนะคะคุ้มสุดคุ้มเลยนะคะสำหรับชุดใหญ่ๆชุดนี้นะคะมีถึงสิบหกองค์เดี๋ยวเรามาชมองค์พระด้านในกันค่ะ ค่ะสำหรับพระชุดนี้นะคะจะเป็นพระเนื้อผงนะคะหลวงปู่ทวดทั้งหมดสิบหกองค์นะคะองค์กลางก็จะค่อนข้างใหญ่นะคะแต่ก็ไม่ใหญ่มากเท่าไหร่นะคะแต่ถือก็พอสมควรนะคะประมาณนิ้วนิ้วมือนะคะความยาวของนิ้วมือได้สำหรับความสูงนะคะ เห็นไหมคะสวยทุกองค์สมบูรณ์ทุกองค์นะคะ ด้านหลังก็จะมียันอักขระแล้วก็จะเขียนรุ่นปลดหนี้นะคะ เห็นไหมคะรุ่นดีชื่อดีมากเลยนะคะ สวยเดิมนะคะ ค่ะสำหรับหลวงปู่ทวดรุ่นประทานพรปลดหนี้นะคะ สวยๆเดิมๆหนึ่งชุดจะมีด้วยกันทั้งหมดสิบหกองค์นะคะ พร้อมกล่องเดิมๆชุดนี้ก็จะอยู่ที่ห้าร้อยค่ะ เป็นเนื้อผงนะคะนะเก็บหน้าบูชาคุ้มสุดคุ้มเลยนะคะสิบหกองค์ในราคาห้าร้อยค่ะค่ะแล้วนี่ก็จะเป็นชิ้นสุดท้ายในวันนี้แล้วนะคะ ถ้าท่านใดชมคลิปแล้วสนใจพระองค์ไหนก็ติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง เจ็ด ห้า สี่ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่อง แล้วเราจะไปเปิดกรุพระร่วมกัน ขอบคุณมากค่ะ